สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวต๋อย กกอกนะครับ บ่าวต๋อยสตอรี่นะครับผม พ่อแม่พี่น้องนะ ตอนนี้นะครับผมมาชมบรรยากาศนะครับผม ทะเลหมอกนะครับ สวยๆ นะครับ งามๆ นะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับผม ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับผม บ่าวต๋อยก็มาอยู่นี่ 3 คืนแล้วนะครับผม พี่น้อง มาอยู่นี่ได้ 3 คืนเรียบร้อยแล้วนะครับผม บ่าวต๋อยไม่ได้นอนกับยายซ้ายนะ แต่มาอยู่ที่นี่นะครับ มาอยู่ที่นี่ มาชมบรรยากาศทะเลหมอก สวัสดีทุกท่านนะครับ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายกันเข้ามานะครับ มาชมช่องบ่าวต๋อยนะครับ กกอกนะครับ ตอนนี้พี่น้องแวะเข้ามานะครับ บ่าวต๋อยก็มานอนในป่านะครับ ในป่าในดง ก็เลยถ่ายบรรยากาศในป่าในดงให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับผม สวัสดีครับผม ทักทายกันเข้ามาเด้อ บรรยากาศป่าดง บรรยากาศป่าดงนะครับ สวยๆ นะครับ บรรยากาศสวยๆ ป่าดงนะครับผม ป่าดงพงไพร ทักทายกันเข้ามานะครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ ทุกคน ทุกท่าน ชมบรรยากาศสดๆ สวยๆ นะครับผม มาอยู่ที่นี่ก็ 3 คืน 4 คืนแล้วนะครับ พี่น้องนะ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะพี่น้องนะ ชมบรรยากาศไปก่อน ทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้อง สวัสดีนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ คุยกันเข้ามาเด้อ คุยกันเข้ามา <coughs> เช้าๆ นี้นะครับผม จำปาดงก็มีการเกี่ยวข้าวกันนะครับผม วันนี้นะครับผม แต่บ่าวต๋อยนะเฝ้าข้าวนะครับผม มีภารกิจอยู่นะครับ ถ้าไม่มีภารกิจก็จะไปให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวนะพี่น้องนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลานะครับ เอาพี่แม็กนะครับ พี่แม็ก ครับผม พี่แม็ก ทักทายกันเข้ามาได้ครับผม อยู่ญี่ปุ่นอยู่ อ๋อ พี่แม็กอยู่ญี่ปุ่นนะ ทักทายกันมาได้นะครับผม นอนอยู่ที่นี่ได้ 3-4 คืนแล้วนะครับพี่น้อง 3-4 คืนแล้ว พี่เจมมี่ครับผม พี่เจมมี่ ทักทายกันเข้ามา เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามาเด้อ พ่อแม่พี่น้องนะ มาชมบรรยากาศรอบๆ นะครับ บรรยากาศทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอกของบ้านกกอกนะครับผม จำปาดง สวัสดีนะครับทั้งสี่ท่านนะครับผม เม้นกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เม้นกันเข้ามา อ้าว พี่เจมมี่นะครับผม สวัสดีครับผม ทักทายกันเข้ามาเด้อ พี่เจมมี่เด้อ ทักทายกันเข้ามา ครับ สบายดีนะครับ พามาดูทะเลหมอกเด้อ เจมมี่ พามาดูทะเลหมอกกัน <coughs> บ่าวต๋อยพามา นอนในดงในป่าเนี่ย 3-4 วันแล้วนะพี่น้องนะ สหาย <laughs> ครับ สหาย สบายดีครับ สหาย ชมบรรยากาศสบายดี บรรยากาศก็เรื่อยๆ นะครับผม พี่น้องนะ เรื่อยๆ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับ ปกติแล้วจะเห็นภูเขานะ ถ้าอยู่จุดนี้นะครับผม อยู่จุดนี้จะเห็นภูเขา สวยสดงดงามนะครับ ตอนนี้เช้าๆ ขนาดคิดว่าสายแล้วนะครับ ตอนนี้นะ คิดว่าสายแล้ว แต่ภูเขายังไม่ออกมาเลย ยังไม่เห็นเลยนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ไม่ทำสวนเหรอครับ อ๋อ คุณเจมส์ ทำนะ ทำนะครับผม ณ ตอนนี้นะครับผม เอาข้าวขึ้นเล้าก่อน ถึงไปทำนะครับ เพราะว่างานเอาข้าวขึ้นเล้าสำคัญกว่านะครับ คุณเจมส์ เพราะว่าบ่าวต๋อยเกี่ยวข้าวตอนฝนตกใส่สองครั้งสามครั้งแล้วถึงเกี่ยวข้าว อย่างฝนตกครั้งที่สามนะ ตอนเช้า ตอนเช้าแบบนี้นี่ ฝนตกใส่แล้ว แล้วตอนบ่ายมาบ่าวต๋อยเกี่ยวเลย เกี่ยวข้าวเลย ก็เลยต้องมานั่งเฝ้าข้าว มานอนเฝ้าข้าวนี่แหละคุณเจมส์ มานอนเฝ้าข้าวช่วงนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ กลับมากกอกแล้ว ตอนนี้อยู่กกอกซิตี้อยู่ ถึงได้เจอทะเลหมอกแบบนี้นะคุณเจมส์ ตอนนี้อยู่กกอกซิตี้อยู่ ตอนนี้อยู่โรงเรียนสยามกลการ 5 นะ คุณเจมส์ เรียนสยามกลการ 5 บ่าวต๋อยมานอนนี่ได้ 4 คืนแล้ว นอนเดี่ยว นอน 4 คืน นอนเดี่ยว 4 คืนแล้ว มาเฝ้าข้าว คุณเจมส์ เฝ้าข้าว ที่ลุงป้ามาแจกของมาอะไรอยู่ที่นี่แหละ แต่ตอนนี้บ่าวต๋อยมานอนคนเดียวคุณเจมส์ นอนคนเดียว แต่มีไอ้เจ้าเถิกมาด้วย ไอ้ตัวเล็กเจ้าเถิกมาด้วย มานอนเป็นเพื่อน น่ารักนะ เจ้านี่น่ารัก ก็สบายดีนะเจ้า เนี่ยมานอนทั้งคืน นี่มานอนเฝ้าข้าวเจมส์ กลับกกอกแล้ว เกี่ยวข้าวมาได้ 4 วันแล้ว คุณเจมส์ 4 วันแล้วมั้ง อันนี้ตากข้าวบ้านยายซ้าย พื้นที่มันน้อย พื้นที่มันน้อยเลย ไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไร <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวหรอก แต่ก็เกรงใจ มันข้าวมันเยอะ คุณเจมส์ ข้าวมันเยอะ เราก็มาดูแลหน่อย ข้าวมันอันนั้น ถ้าไม่มาก็ไม่ได้ มันจะเน่า มันจะเน่า ก็เลยต้องมาดูแลหน่อย เน่า มานอนนี่ได้ 4 คืนแล้ว คุณเจมส์ โอ้ย เอาข้าวมาตาก ข้าวนิดเดียวก็เอามาตาก เนี่ยมาตากข้าวคุณเจมส์เนี่ย ตากข้าว เลยมาเฝ้าข้าวให้ยายซ้าย ยายซ้ายให้มาเฝ้าข้าว 4 คืนแล้ว มากับไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อย สวรพินมันก็นอนข้างล่าง บ่าวต๋อยก็นอนข้างบน <coughs> นี่คือข้าวนะเนี่ย ไม่มี คุณเจมส์ ไม่มี ไฟไม่มีนะครับผม มีแต่ไฟฉายที่เอามา แบตเตอรี่นะ ไฟส่องทางนะคุณเจมส์ แบตเตอรี่ไฟส่องทางนะเอามา นี่แหละข้าวนิดเดียว แต่ว่ามันไม่มีที่ตากบ้านยายซ้ายมันเล็กนิดเดียว ก็เลยเอามาตากที่โรงเรียนนะครับผม ข้าว3 ตัน ของยายซ้ายข้าว3 ตัน ก็เลยเอามาตากไว้ แบบนี้ก็เลยต้องมาเฝ้านะครับผม ไม่รู้อีกนานไหมจะแห้ง เพราะว่ามันฝนตกบ่อยด้วย ช่วงนี้กกอกฝนตกบ่อยด้วย อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคุณเจมส์นะบรรยากาศรอบๆเนี่ยบรรยากาศรอบๆอันนี้อาคารโรงเรียนนะครับผมบ่าวต๋อยก็ไหว้พระทุกคืน ถ้าไหว้พระทุกคืนไม่ต้องกลัวคุณเจมส์เพราะว่าคุณพระรักษา นี่บรรยากาศรอบๆปกติจะมองเห็นภูเขานะแต่ตอนนี้ ทะเลหมอกมันมืดมากมันก็เลยไม่เห็นอะไร นี่ มันดำนะเม็ดเขาจะดำมากเลย บ่าวต๋อยก็ตกใจ ไม่ได้หาแผงโซลาร์เซลล์เอาแต่ไฟฉายมา ก็ผมก็โอเคแล้ว เอาแต่ไฟฉายมามีแต่อะไรมาแล้วก็ไอ้เจ้าตัวน้อยมาเป็นเพื่อนด้วยเนี่ยไอ้เจ้าตัวน้อยเนี่ยเขาน่ารักนะนี่คุณเจมส์ เขาน่ารักเขาก็มาเขานอนข้างล่างบ่าวต๋อยก็นอนข้างบน บรรยากาศรอบๆโรงเรียนสยามกลการ5นะครับผม นี่ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับผมภาพชัดเสียงชัดไหม คุณเจมส์ ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับไม่มีโซลาร์เซลล์ นี่นะครับ ทักทายกันมาเด้อ อันนี้หลังโรงเรียนนะครับหลังโรงเรียนจะเป็นภูเหล็กไฟนะครับเป็นภู แห่งตำนานของบ้านกกอกนะครับผมเป็นเมืองลับแลนะครับผม ถ้าหลังโรงเรียนนี้นะ แต่ว่าณตอนนี้นะครับผมบ่าวตอยก็มาดูแล เกี่ยวกับอะไรนะ ข้าวนะครับผมมาตากข้าวอยู่ในนี้แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ระมัดระวังอยู่เขามาอยู่ด้วยปกติแล้ว พี่สาวของบ่าวต๋อยเลี้ยงไว้คุณเจมส์ตัวนี้นะพี่สาวของบ่าวต๋อยเลี้ยงไว้แล้วทีนี้ บ่าวต๋อยกลับมาอยู่กกอกเขาก็โตแล้ว ก็เลย มาติดบ่าวต๋อย ไม่รู้เป็นไรเขา ติดบ่าวต๋อยก็ไม่ได้เอาข้าวเอาอะไรให้เขากินนะแต่มันมาติดบ่าวต๋อย ก็เลยสงสารก็เลยเอาข้าวให้เขากิน โอ้ปกติแล้วหมาตัวนี้นะคุณเจมส์หมาตัวนี้นี่ จะเป็นของยายยังยายยังเป็นคนเลี้ยงไว้ หมาตัวนี้นะ แล้วบ่าวต๋อยไปทำคลิปอยู่ไปทำคลิปหมาตัวนี้นี่ ยายยังเป็นคนเลี้ยงไว้แล้ว เอาไปเอามา ยายยังก็เสียไปเสียไปแล้วตกมาถึงลูกสาวลูกสาวก็เอาไปเลี้ยงหมาตัวนี้ลูกสาวของยายยังเอาไปเลี้ยง ทีนี้ยายยัง เลี้ยงแล้ว ลูกสาวยายยังเลี้ยงแล้วน้ำร้อนลวกหลังเขา น้ำร้อนลวกหลังแล้วเขาก็เลยเอามาให้พี่สาวบ่าวต๋อย เฮ้ย เอาเลยเอามาให้พี่สาวบ่าวต๋อยนี่น้ำร้อนลวกหลัง หลังเขาจะโดนน้ำร้อนลวก ก็เลยเอามาให้พี่สาวบ่าวต๋อยเลี้ยง พี่นี่พี่สาวบ่าวต๋อยลงมาใส่บาตร ก็ตามมาใส่บาตรแล้วก็มาเจอบ่าวต๋อยบ่าวต๋อยก็มาอยู่กับยายซ้ายก็เลย เออ เออครับ ก็เลยอันนั้น มันมาอยู่กับบ่าวต๋อยก็ โดนรถ ชนขาเขาอยู่นะคุณเจมส์นะ ทีแรกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็มา โอ้เขาชอบไปนอนถนนนอนอะไรเขาก็ ขาเขาจะ เสียศูนย์อยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาโดนรถชนอยู่เหมือนกัน โดนรถชนแล้วทีนี้เขาก็ขาเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาลงมาใหม่ๆเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็วิ่งไปทั่ว วิ่งไปทั่วก็ไปเจอ รถ ชนเขาเฉี่ยวเขาไปเจอรถเฉี่ยวเขา ครับครับผมคุณเจมส์อย่างนี้แหละ <coughs> ปกติแล้วเป็นของยายยัง ของยายยังแล้วก็เอามาให้ลูกสาวหมาตัวนี้นะ บ่าวต๋อยก็เคยไปทำคลิปตอนเล็กๆเนี่ยบ่าวต๋อยไปทำคลิปเขาอยู่ ทำคลิปตอนบ่าวต๋อยทำคลิปยายยังเนี่ยก็ไปทำคลิปเขาอยู่ เอาไปเจอเขาเอาไปเอามา ได้มาอยู่กับบ่าวต๋อยเลย ชมบรรยากาศครับไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ใช่ใช่คนชนก็ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมเขาก็โอเคอยู่แต่ เจ้านี้จะทำกรรมเกี่ยวกับรถอยู่เจ้านี้นะ คือเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับการขับรถขับลาอยู่ ฟังดูประวัติเขาแล้วบางทีเขาก็ไปชนญาติเขาตายแต่ ญาติเขานับถือกันเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเสียแค่ อ่า 4-50,000แล้วก็จบกันไป เจ้านี้สมัยเป็นหนุ่มนะ แล้วก็มาเจอชนนู่นชนนี่ชนนั่นอันที่จริงเขาก็เป็นคนดีแต่ว่าถ้าเวลาขับรถแล้วเขาจะมี สมิงพรายเกี่ยวกับรถของเขา สังเกตดูนะ เออชอบชนนู่นชนนี่ชนนั่น เออเออ ก็อยากให้เขากลับไปอยู่นะคุณเจมส์ ก็ไล่เขากลับทุกวันยายซ้ายเนี่ยเอาไม้ฟาดเอาอะไร ฟาด นะ เออไม่รู้เป็นไรแต่เขาก็ยังว่าล่ะอาชีพของเขาคือขับรถส่งน้ำคงน้ำแข็งแล้วก็ทำเวลา แต่ทีนี้ ด้วยการที่ว่าการขับรถ ของเขาเนี่ยมัน คล้ายๆกับว่ามียมทูตในการขับรถเขาก็เลยต้องชนนู่นชนนี่ฟังดูประวัติเขาแล้วก็จะชนคนชนอะไร แต่เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้โชคเป็นหมาของบ่าวต๋อยเขาก็ ส่งของไปเรื่อยๆแค่นั้นแต่ไปฟังประวัติเขาแล้วบางทีเขาก็ชน คล้ายๆกับเขาไปเที่ยวด้วยกันอย่างนี้เนี่ยไปเที่ยวด้วยกันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวด้วยกันแล้วชนญาติตัวเองก็ตายก็เสียตังค์ 4-50,000แต่เขาก็เรียบๆติ่มๆนะไม่มีอะไร แต่ ก็จะมี สมิงพรายในการขับรถหรือมฤตยูในการขับรถอยู่เหมือนกัน อืม ไม่ควรขับรถแล้ว <laughs> นะ จะประมาณนั้นเออ ก็ยังมีเมฆหมอกอยู่เด้อคุณเจมส์เด้อมีเมฆหมอกอยู่ ถ่ายบรรยากาศให้ดูเช้าๆนี้นะครับผม เอาคุณเจมส์เดี๋ยว ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนอะเดี๋ยว ไปดูข้าวไปดูอะไรก่อนจัดสัมภาระก่อน ในการ จะสลับกันนะครับ ถ้ากลางวันสาววันจะมาดู ตรงนี้นะสาววันจะมาดูคุณเจมส์ถ้ากลางวันนะ ถ้ากลางคืนบ่าวต๋อยจะมานอนเฝ้ากลางวัน สาววันจะมาดู แล้วก็ไม่รู้จะแห้งวันไหนก็ดูกัน3-4 วันแล้วไม่รู้จะแห้งวันไหนแต่ยายสายบอกว่า อาทิตย์หนึ่งนะครับผมอย่างต่ำอาทิตย์หนึ่ง ก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับผู้ที่มากดไลค์ให้ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ